หลักสูตรการเขียนคู่มือบริการนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ทุกองค์กรเองจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้ความสำคัญวันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันนะครับมาถึง อี พี ที่หกใครที่สนใจก็ไปติดตามชมนะครับตั้งแต่ อี พี ที่ศูนย์เป็นภาพรวมของการเขียนคู่มือบริการจนกระทั่งปัจจุบันเองนะครับก็ได้มา อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม จนณวันนี้เองเป็น อี พี ที่หก วัตถุประสงค์ของผมเองอยากให้นะครับการบริการเป็นกลยุทธ์หลักในการที่จะทำให้องค์กรเรานั้นเองอยู่รอดและทำให้องค์กรเราเติบโตโดยเฉพาะองค์กรที่เป็น เอส เอ็ม อี ไทยๆนะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งเราจะมาคิดค้นนวัตกรรมคิดค้นเเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีมันอาจจะเป็นเรื่องยากสักนิดหนึ่งแต่การพัฒนาเรื่องการบริการไม่ใช่เป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนในประเทศไทยเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจเรียนออนไลน์ก็สามารถติดตามกันยังมีอีกหลาย อี พี หรือถ้าใครอยากจะมาพัฒนาปรับปรุงการบริการก็ลองติดต่อเข้ามาในหลักสูตรนี้นะครับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจหาหลักสูตรดีๆมาเพื่อจะยกระดับและปรับปรุงคุณภาพของการบริการนะและสำคัญที่สุดครับเป็นข่าวดีใครที่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลานะครับใครที่ไม่อยากจดไม่ต้องมานั่งเสียเวลาก็แอดผมเป็นเพื่อนที่ ไลน์ แอด ดี อาร์ จุดสุรชัยนะครับมี คิว อาร์ Code แล้วผมก็จะส่งนะครับ PowerPoint ส่งนะสิ่งที่เราได้สอนนะครับไปให้เพียงแต่แท็กมาแล้วก็พูดคุยกันว่าอาจารย์ครับผมอยากได้ข้อมูลตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเดี๋ยวผมส่งให้แบบฟรีๆไม่ต้องกังวลนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปฟังแบบเพลินๆนะฮะฟังเพลินๆแลกเปลี่ยนคิดไปฟังไปแลกเปลี่ยนคิดไปวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าความเร่งรีบในการที่จะเขียนคู่มือบริการนั้นอยู่ที่ไหนเราถึงเวลาที่จะเร่งรีบแล้วหรือยังบางคนบอกเฮ้ยไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งทำอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเนี่ยคนอื่นเขาแซงหน้าไปหมดแล้วนะหรือบางอย่างเราเร่งรีบมากเกินไปนะก็จะไม่ดีเพราะนะสิ่งที่เราทำอาจจะเอาในอนาคตอันสั้นเพราะฉะนั้นเองนะครับเรามาดูว่าเราจะเร่งรีบทำคู่มือบริการเมื่อไหร่นะ ข้อที่หนึ่งฮะเมื่อมีพนักงานใหม่เข้ามาทันทีที่เรารับพนักงานใหม่เข้ามาจะเห็นนะครับในสถานการณ์แบบนี้เราเริ่มที่จะรับคนใหม่เข้ามาเริ่มที่จะปรับปรุงองค์กรเรานะมีพนักงานเก่าลาออกไปมีพนักงานใหม่เข้ามาเมื่อมีพนักงานใหม่เข้ามาลองจับเวลาดูนะครับลองจับเวลาดูว่าเราใช้เวลาในการพัฒนาพนักงานคนนี้ให้เข้าใจการบริการของเรานั้นใช้เวลานานเท่าไหร่ บางคนนะครับบอกเลยครับหกเดือนพนักงานยังบริการได้ไม่ได้ดั่งใจบางคนสามเดือนบางคนนะ เป็นปี เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรามีพนักงานใหม่เข้ามาแล้วถ้าเราต้องใช้เวลาเยอะในการที่จะพัฒนาและปรับปรุงเขาและทำให้เขาเข้าใจเรื่องการบริการมีหัวใจการบริการมีขั้นตอนการบริการบอกไว้เลยนะครับนะเราจะเสียเปรียบคู่แข่งเพราะฉะนั้นเองหลักสำคัญที่สุดนะฮะเราจำเป็นอย่างยิ่งต้องรีบที่จะผลิตรีบที่จะเขียนคู่มือบริการเข้ามานะเมื่อเราเขียนคู่มือบริการขึ้นมาพนักงานเข้ามาเป็นไงฮะเราให้เขาอ่านจบ ง่ายมากทำให้เขาเข้าใจในเบื้องต้นแล้วเราค่อยมาอธิบายให้เขาฟังอีกรอบหนึ่งก็จะง่ายขึ้นในการที่จะทำงานพนักงานก็จะไม่กดดันด้วยบริษัทก็จะเกิดความรู้สึกที่ดีต่อพนักงานคนนี้ว่าพนักงานคนนี้สามารถที่จะรับช่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพพนักงานก็จะไม่เครียดเพราะอะไรครับเพราะไม่ได้ถูกกดดันจากหัวหน้าว่าทำไม่เป็นไอ้นู่นก็ไม่เป็นไอ้นั่นก็ไม่เป็นไอ้นี่ก็ไม่เป็นไอ้นี่ก็แย่ไอ้นั่นก็แย่เพราะตนเองไม่เข้าใจ ข้อที่สองฮะต้องการพัฒนาธุรกิจใน หนึ่งถึงสาม เดือนนั่นหมายถึงเป้าหมายสำคัญเอาละอีกสามเดือนข้างหน้านะยอดขายเราต้องเติบโตเอาละอีกสามเดือนข้างหน้าเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปรับปรุงเอาละอีกสามเดือนข้างหน้าเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขยายสาขาเอาละอีกสามเดือนข้างหน้าพนักงานของเราต้องเข้าถึงนะความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุดนั่นคือความต้องการเข้าใจธุรกิจนะความต้องการในการพัฒนาธุรกิจนะเมื่อเราเข้าใจธุรกิจเราพัฒนาธุรกิจภายในระยะเวลาสั้นๆจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเครื่องมือและเครื่องมือที่สำคัญก็คือคู่มือการบริการเครื่องมือตรงนี้แหละเปรียบเสมือนอะไรครับเปรียบเสมือนเป็นนะขีปนาวุธที่ไว้ต่อสู้กับ คู่แข่งของเราได้เป็นเสมือนนะครับสิ่งที่เราจะช่วยให้ลูกค้าเรามีความสุขและแฮปปี้นะข้อที่สามครับมีการจัดโครงสร้างหรือมีนโยบายใหม่ๆในองค์กรหลายองค์กรครับมีการปรับโครงสร้างมีการที่จะ ขยายบ้างยุบบ้างยุบบ้างขยายบ้างนะเรามีการปรับโครงสร้างจะเกิดความสับสนทุกครั้งที่เราปรับโครงสร้างจำไว้นะครับจะเกิดความสับสนในองค์กรแม้กระทั่งในองค์กรก็สับสนลูกค้าก็สับสนลูกค้าบอกเคยใช้บริการที่สาขานี้แต่สาขานี้ยุบให้ไปใช้สาขานี้เมื่อเราไปใช้สาขานี้เราไม่สนิทกับผู้จัดการคนนี้โอ้ยสับสนกันใหม่นะยุ่งเหยิงกันหมดมั่วซั่วไปหมดเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อมีการจัดโครงสร้างหรือมีนโยบายใหม่ๆเข้ามาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรีบเร่งในการเขียนคู่มือบริการนะเมื่อเราเขียนคู่มือบริการก็จะขจัดความสับสนที่เกิดขึ้นในองค์กรก็จะขจัดความไม่มั่นใจนะของการที่จะเข้ามาใช้บริการนะอย่าลืมนะครับการจัดโครงสร้างนะเป็นสิ่งที่ไม่ได้เลวร้ายแต่จะทำอย่างไรไม่ให้สับสนก็อาศัยคู่มือบริการนี้แหละมาเป็นตัวช่วยที่สำคัญ ข้อที่สี่ครับนะช่วงที่ไม่ใช่ฤดูการขาย เมื่อไม่ใช่ฤดูการขาย นั่นหมายถึงงานก็ไม่ได้เยอะมาก เมื่องานไม่ได้เยอะมาก เราควรจะทำอะไร เราควรจะให้พนักงานของเรานะครับ มีงานที่มีประสิทธิภาพ มีงานที่มีคุณภาพในการทำ ชำเลืองมองเรื่องคุณภาพการบริการสักนิดนึงนะเมื่อเราชำเลืองมองคุณภาพการบริการ เราก็ทำคู่มือการบริการในช่วงที่เป็น low season หรือไม่ใช่ฤดูการขาย เมื่อเกิด low season ขึ้นมาเราคิดนะคู่มือการบริการเมื่อเกิด high season ขึ้นมาหรือฤดูการขายไอการที่เราคิดนะครับคู่มือการบริการในช่วง low season ก็สามารถเอาไปใช้ในช่วงของ high season ได้ทันที ลูกค้าก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ ลูกค้าก็จะประทับใจ ลูกค้าก็จะ happy แล้วลูกค้าก็จะรักคุณกลับมาใช้บริการของคุณอีกนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเองช่วงที่เป็น low season นะครับหรือช่วงที่มีวิกฤตต่างๆขึ้นมา อย่านิ่งนะฮะอย่านิ่งช่องทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้พนักงานเองสามารถทำงานได้ก็คือนะการเขียนคู่มือบริการให้เป็นกิจจลักษณะ การเขียนคู่มือบริการให้เป็นกิจจลักษณะก็คือนะนะการวางแนวทางเอาพนักงานขาย เอาพนักงานที่ ปริมาณงานไม่เยอะ หรือแม้ทั้งแอดมินเนี่ยมาช่วยกัน analyze วิเคราะห์ตกผลึกแล้วเขียนมาเป็นคู่มือให้ได้ ข้อที่ห้าครับนะเมื่อคู่แข่งมีการปรับตัวเอาละสินะเมื่อคู่แข่งมีการปรับตัวเขาให้บริการแบบนี้ ถ้าเราไม่แก้เกมเราจะเอาฮะเราจะเอาเราจะหลุดจากวงโคจร ลูกค้าจะไม่กลับมาซื้อเราอีกนะเพราะกลับไปซื้อกับคู่แข่ง เพราะฉะนั้นเองเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเร่งรีบนะเร่งด่วนทำทันทีนะเมื่อเราเร่งรีบเร่งด่วนทำทันทีก็คือเขียนคู่มือบริการนะให้ตรงกับวัตถุประสงค์ ให้ตรงกับนะการแข่งขัน ให้ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าเองต้องการ ไม่งั้นเองเราแพ้คู่แข่งแน่ แล้วคู่แข่งเขาจะมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อคู่แข่งเห็นเราปรับตัว เขาปรับตัวก็จะเกิดการแข่งขันอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเกิดการแข่งขันอย่างสมบูรณ์แบบ ก็จะเกิดการต่อสู้กัน เราก็จะมีโอกาสที่จะไม่เอาออกจากธุรกิจ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เรามีโอกาสที่จะเอาออกจากธุรกิจทันทีครับ ข้อที่หกนะ นะเมื่อถูกรบกวนจากเทคโนโลยี ทันทีที่มีการเทคโนโลยีเข้ามาแทรกแซงนะครับ ทุกคนบอกให้ติดต่อทางแอป ทุกคนบอกให้ติดต่อทางอินเทอร์เน็ต ทุกคนให้บอกติดต่อทางอะไรครับ ทางไลน์บ้างนะทางโซเชียลบ้าง แสดงว่าคุณกำลังโดนรบกวนทางเทคโนโลยี ทันทีที่ถูกรบกวนทางเทคโนโลยี กระบวนการการให้บริการของลูกค้า ที่คุณให้บริการของลูกค้านั้นเอาไปไหม โบราณไปไหมถ้าคุณเอาไปคุณโบราณไปคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเอาโซเชียลมาช่วยในการบริการไหมเมื่อคุณต้องเอาโซเชียลมาช่วยในการบริการอย่างเช่นการพูดคุยกับลูกค้าเราอาจจะเริ่มพัฒนาแอปในการที่จะตอบกับลูกค้าอาจจะมี chat box ในการที่จะตอบโต้กับลูกค้าในเบื้องต้นได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องรีบทำโดยด่วนเพราะถ้าเราไม่ทำลูกค้าจะมีความรู้สึกว่าติดต่อเรายากมากยากเหลือเกินเพราะอะไรฮะเพราะมัวแต่รอคนมาติดต่อแล้วคนก็ทำงานเป็นไงแปดโมงเลิกห้าโมงเย็นหลังจากนั้นติดต่อใครไม่ได้ไม่ได้นะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาปรับใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยถ้าเราไม่ใช้เลยเราคงแบบเก่าเลยธุรกิจเราจะเอาอย่างไม่กลับมาอีก ข้อสุดท้ายครับเมื่อเราขยายสาขาเพิ่มลองจินตนาการดูถ้าเรามีสาขาที่เพิ่มมากขึ้นรายได้เราเพิ่มมากขึ้นแต่ แต่แต่แต่ก็มีจุดเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นเพราะนะการบริการจะไม่เหมือนเดิมในแต่ละสาขาการบริการก็จะเป็นไงนะแปรเปลี่ยนตามอารมณ์ของคนให้บริการแปรเปลี่ยนตามศักยภาพตามทักษะของคนให้บริการเพราะฉะนั้นทันทีที่มีสาขาเพิ่มมากขึ้น ให้รีบการทำคู่มือบริการโดยด่วนให้เขียนคู่มือบริการโดยด่วนอย่างเร่งด่วนเพราะมีการขยายสาขาเพิ่มมากขึ้น โอเคนะนะอย่าลืมนะครับอย่านิ่งเฉยเราจะเร่งด่วนได้ก็ต่อเมื่อมีข้าศึกมาถึงที่บ้านมีลูกค้ามีความต้องการเยอะแยะนะข้าศึกก็คือคู่แข่งหรือมีเทคโนโลยีมารบกวนทั้งสามสิ่งนี้ถ้ามารบกวนนะครับ มาเรียกร้องหรือมาแข่งขันเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรีบทำคู่มือบริการอย่างเร่งด่วนโอเคนะนะเพราะเองใครที่ชอบอย่าลืมนะครับเราอยากให้คนที่ทำธุรกิจนะฮะให้หันมามองเรื่องการบริการต้องเขียนคู่มือให้เป็นต้องทำคู่มือให้ถูกต้องก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจก็จะมีข้อมูลดีๆแบบนี้ส่งให้ตลอดเพื่อจะพัฒนา เอส เอ็ม อี นะครับหรือคนที่ทำธุรกิจให้เติบโตก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนะใครที่อยากได้สไลด์ง่ายๆครับไม่ต้องไปนั่งจดเสียเวลาก็ add ผมเป็นเพื่อนที่ แอท ดี อาร์ จุดสุรชัยหรือยิง คิว อาร์ Code แล้วแท็กมาคุยกันนะครับบอกว่าอยากได้สไลด์นะอยากได้สิ่งที่อาจารย์สอนเดี๋ยวเราส่งให้เป็นแบบ วี ไอ พี นะส่งให้เป็นการส่วนตัวไปก็กด add เข้ามาทกทักทายกันพูดคุยกันโอเคนะนะวันนี้อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจกันกดติดตามและ ใครที่มีเพื่อนก็กดแชร์ไปวันนี้ผมลาไปก่อนครับดร.สุรชัย โฆษิตบวรชัยสวัสดีครับ